วิ่งวิ่งเข้าไป
เพื่อนกูนี่ปลูกปลูกเป็นเป็นเจ้าของไร่ขิงรู้อะ
จริงอ่ะ
ตระกูลผมอ่ะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าอะไรครับพิเศษใส่ไข่ใช่ไหมครับ
หึ
เจเกอร์วอลคิลลี่
ครับ
<laughs>
อย่าอย่าขึ้นไปพี่สกอตจะ
ระวังรันเอากัน
ไปเลย
มี อ่า ก็หาละเอียดแล้วหน้าก็ไม่มีนะ ในอัลบั้มก็ไม่มีนะ
เคลียร์ห้องนอนเลยนะว้าฟอร์ด ไอเชี่ยเอ้ยกูก็บอกอยู่ว่ามันมีฟอร์ด
I don't
เอาเป็นแผลละ
เฮ้ย
สัตว์กูตกใจเฮียนึกว่าอยู่ตรงนู้น
<laughs>
ทางยาว แต่อ้อน ทางยาวสามตัวเลย
ทางนี้ปะ ชัวร์
โอ้แม่งวิ่งเข้ามาปาดเลยสัตว์ ก๊อตในไซต์ต้องเข้ามาระวัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวยเพื่อน
ฮู้
เออ เก่าไซส์เก่าไซส์เก่าไซส์เก่า
ห้องฟ้าเข้านะ ไอ้เหี้ย เข้ามาแล้วไอ้เหี้ยไอ้แอช
ฟ้าใช่ปะ
ห้องฟ้าเลย
มีกี่ตัวมีกี่ตัวรู้ไหม
ตัวเดียวแอชตัวเดียวอ่ะน่ะเพื่อนเพื่อนบวกอยู่ อยู่หลังเคาน์เตอร์เลยแบงค์นั่นแหละมาแล้ว
คุยกูโดนแฟดโอ้
โอ้โห
ห้องนอนเข้าห้องนอนเข้าดักห้องนอน
Corner, corner, right side.
โอ้โห
เฮ้ ย
มาแหละ
อืม
อยากได้ตัวอะไรไหมครับ
อ่า
อยากได้เบเกอรี่
วาคิลี่ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่ทันละ
กะกะจะเอามาแปะไว้กันมันเปิดได้
อืม เปิดไม่ได้หรอก ทำไมล่ะล่ะ
เพราะเราเก่ง
เพราะพวกเรามาแล้วยังไงล่ะ
อะไรเพื่อนอะไร
My Hero ไง
อ๋อ หลังมาหลังมาหลังมา
เดี๋ยวก่อน
อืม ดูอยู่ดูอยู่
แอร์ตายแอร์ตาย
โอเค โซเฟีย
หลังเข้ามาแล้วนะ ยิงอยู่ เออ
ทะเลตายทะเลตาย Diffuser อยู่นี้นะไม่ต้องห่วงลืมบอกแต่แรก
เอ้า
Yellow stair, yellow stair.
เยเค คนไทยแน่ๆ
Yellow stair.
สำเนียงอย่างนี้
ก็เดาว่าเดามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามา เออ
สวย
ฮู้
สัตว์เอ้ยเจเกอร์ห้องเป็นโนระวังด้วย
ปิงเบอร์สามนะ ปิงเบอร์สามปะกระจก โอ้ย เอ้าไอ้เหี้ย
ห้องเป็นโนเพื่อนกูบอกมึงแล้ว
งั้นเหรอ
เฮ้ย โดนหัวได้ไงวะ
เอ๊ะ
ควยเมื่อไหร่กูจะมีเงินสักล้านแปดไอ้เหี้ยกูจะซื้อของแรงที่สุดเลยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย
ซื้อซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง
ขายไตเพื่อน ขายปอดไป
อืม
ขายปอด
นั่นแหละหายปอด
ขายปอด ขายไต
กูว่าจะขายไตสักข้างอยู่โคตรแม่มึงนี่
เฮ้ย
แค่
ก็ก็
ไม่ก็ขายสมองมึงอ่ะ
แค่เหนื่อยแค่เหนื่อยกว่าปกติเอง
โอ้โหวิลเคลลี่อยู่ชั้นหนึ่งนะ คาเวล่าอยู่
ทำเวลาตายแล้วปะ
คาเวล่าตายแล้ว กู กูจัดการไปแล้ว
แล้ววาคิลี่อยู่ชั้นหนึ่งใช่ปะ
เย็ดเข้ ต้องต้องขิงเลยนะว่าคุณจัดการไปแล้ว
นั่นนั่น <laughs>
ดึงไว้ดึงไว้กูกำลังเข้าเกม
<laughs> ไม่ไม่ตายกันหมดแล้ว
เฮ้ย
อะไรมึงหลุดเหรอแบงค์
ยังมีตาหน้าอยู่
ใช่
เออ
<laughs> มีการหัวเราะเยาะ เฮ้ย
ไม่หรอกกูไม่จะกดมาดูแม่งดิ
จีโฟ อ่า ตัวเฮียอะไรวะ แอดเหรอ เจ็บหนัก เจ็บหนัก
โอเคระวังระวัง
เหมือนจะนอนนะ
โอเคได้เพื่อนได้เพื่อน
โอเค ฝั่งสุดท้ายนู้น
ไม่ก็จอดอย่ามันมันต้องมา defuse ตรงนี้รอรอ
โอเค
สวยก๊อต
เออเอาเอาเอา เยเค defuse drop ห้องนอนเด็ก
<coughs> เออว่าแล้ว tower ใหญ่ เอ้ย tower เล็ก
สวย
เออ เมโตตายเพื่อนเมโตตาย
สวย โอ้โห บิล่า บิล่าหลังจก
กอดคุ้มกันกู
อ่ะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ย อยู่ตรงไอ้เมโต
โอเคโอเคโอเค
แฟดนะ
ได้เพื่อน
แบงค์แบงค์
โอ้โหเจ็ดแม่โดนอีล่า
อีล่านี่เลยปะ
ไหนวะแป๊บนึง เออก๊อต ระวังระวัง
เพื่อนเข้าแล้วเหรอ
ล่าสุดอี
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
<laughs>
<laughs> เฮ้ยตะกูตะโกนอ่ะนั่นไง
หนอนน้อยไอ้สัตว์ หนอนน้อย ไอ้เหี้ยกูจะบอกกูสิกูจะซื้อเต็มจุ้ย
กูสื่อกูสื่อสื่ออะไรเพื่อนสื่ออะไรนี้
จะซื้อจะซื้อเก็บตังค์ซื้อเขต เหลือเธอไหมเดี๋ยวเธอไหมห้องปืน
ปืนตรงไหน
ห้องเล็กๆอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยโผล่นี่ได้ไงวะ
เจอละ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 
<laughs> จ้าเอ๋
ไอ้เหี้ยไปกระโดดเข้ากล้องด้วย วู้ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย Nice Nice มีมีมีก๊อตขึ้นมาไดฟ้ามา
แตกละ แบนดิต
ไหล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  ดูหลังดูหลัง
โอ้โหย